สวัสดีครับผมนายแพทย์จงเจษ ยั้งสกุลศัลยแพทย์ประจำโรงพยาบาลราษฎร์นรานะครับวันนี้จะมาสรุปเนื้อหาให้ผู้สนใจครับทราบเกี่ยวกับการเตรียมตัวเพื่อส่องกล้องกระเพาะอาหารหรือการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนต้นครับ การส่องกล้องกระเพาะอาหารหรือเรียกอย่างเป็นทางการนะครับว่าการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนบนคือการที่แพทย์ใช้เครื่องมือลักษณะเป็นท่อยางเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆก็คือเป็นเหมือนท่อสายยางฉีดน้ำนะครับแต่ว่าขนาดเล็กกว่าประมาณครึ่งหนึ่งโดยการตรวจเนี่ยจะสามารถพบเห็นแผลพบเห็นการอักเสบหรือพบเห็นเนื้องอกรวมทั้งยังใช้เพื่อการรักษาในกรณีที่มีการเลือดออกของระบบทางเดินอาหารส่วนต้นด้วยนะครับอาการที่ผู้ป่วยเป็นแล้วก็จำเป็นที่จะต้องตรวจโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการปวดท้องนะครับจะเป็นอาการปวดแสบบริเวณลิ้นปี่หรือเหนือสะดือนะครับเมื่อท่านมาตรวจกับแพทย์แพทย์เห็นว่าอาจจะเป็นอาการจากเป็นแผลหรือการอักเสบของกระเพาะอาหารส่วนต้นหรือทางเดินอาหารส่วนต้นนะครับหรือกระเพาะอาหารแพทย์ก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยส่องกล้องตรวจทางเดินอาหารส่วนต้นนะครับหรืออาการอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องได้รับการส่องกล้องก็คือมีอาการกลืนอาหารและติดขัดบริเวณกลางอกนะครับและอาการสุดท้ายก็คืออาการอาเจียนเป็นเลือดนะครับซึ่งแพทย์มักจะแนะนำให้ผู้ป่วยต้องตรวจทางเดินอาหารส่วนต้นนะครับโดยการตรวจเนี่ยจะไม่มีความเจ็บปวดนะครับแต่ระหว่างตรวจเนี่ยผู้ป่วยจะมีอาการอึดอัดแน่นในลำคอและอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนบ่อยนะครับโดยการเตรียมตัวที่ผู้ป่วยจำเป็นต้องทำก่อนการตรวจนะครับก็คือห้ามรับประทานอาหารและน้ำนะครับอย่างน้อย6ชั่วโมงก่อนการตรวจเพื่อให้กระเพาะและทางเดินอาหารส่วนต้นว่างเปล่านะครับสามารถเห็นความผิดปกติได้อย่างชัดเจนประการหนึ่งที่สำคัญก็คือการมีฟันปลอมนะครับถ้ามีฟันปลอมชนิดถอดได้นะครับผู้ป่วยต้องถอดออกก่อนได้รับการตรวจเสมอนะครับก่อนที่จะมีการทำเนี่ยก็จะมีการพ่นยาชานะครับลักษณะเป็นน้ำแต่มีรสชาติขมแล้วก็ระคายคอเล็กน้อยนะครับพ่นไปปริมาณ 4-5 ครั้งนะครับแล้วก็ต้องรอประมาณ 10-15 นาทีเพื่อให้มีอาการชาในบริเวณลำคอนะครับถ้าเกิดผู้ป่วยบางคนไม่สามารถใช้วิธีการพ่นยาชาได้ผลอาจจำเป็นที่จะต้องใช้การฉีดยาสลบนะครับซึ่งจะมีความซับซ้อนมากกว่าจำเป็นที่จะต้องมีญาติหรือคนใกล้ชิดนะครับมาดูแลโดยเวลาที่ใช้ในการตรวจประมาณ 7-10 นาทีนะครับแต่อาจจะนานกว่านั้นถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องมีการตัดตัวอย่างชิ้นเนื้อหรือจำเป็นที่จะต้องมีการฉีดยาหรือสารเพื่อใช้ในการรักษาโรคบางอย่างนะครับเช่นการมีแผลการมีเลือดออกในกระเพาะอาหารทางเดินอาหารส่วนต้นนะครับอาจจะต้องมีการฉีดยาซึ่งอาจจะใช้เวลานานขึ้นนะครับตามสภาวะความเจ็บป่วยของคนไข้นะครับหลังการตรวจนะครับจะให้ผู้ป่วยพักเป็นเวลา 30 นาทีนะครับแต่การชาบริเวณลำคออาจจะชาได้ถึง1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นในช่วง1ชั่วโมงแรกไม่ควรกินอาหารหรือน้ำดื่มนะครับควรรอ ให้หายชาบริเวณลำคอก่อนนะครับ และในช่วง 1-2 วันแรกอาจจะมีอาการเจ็บคอเวลากินอาหารได้นะครับเวลาพักฟื้นโดยทั่วไปประมาณ 1 วัน ผู้ป่วยตรวจวันนี้ก็สามารถทำงานต่อไปได้ในวันรุ่งขึ้นเลยครับผมขอบคุณครับ